เย้เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาร่วมพูดคุยกับทีมนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องนาคบรรพ์ด้วยนะครับ เชิญเลยครับพี่เจมส์ครับ ตามมาด้วยพี่การชนนิการนะครับนางสาวไทยปี 2566 นะครับ และน้องนิยามากิลานางเอกของภาพยนตร์นาคบรรพ์ของเรานั่นเองนะครับ คุณวินธนัทนะครับ น้องใบตองเย้แล้วคุณณนนท์เรืองเดชนะครับใครที่อยากจะถ่ายภาพร่วมกับทีมนักแสดงเดี๋ยวในช่วงท้ายนะครับ ก่อนอื่นเลย อยากจะให้ทุกๆท่านช่วยแนะนำตัวให้ทุกๆคนได้รู้จักนะครับ ว่าเล่นเป็นใครรับบทอะไรกันยังไงครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ James Ma นะครับ ในเรื่องรับบทเป็นชาลินครับ
สวัสดีค่ะนิยามากิลาค่ะ รับบทเป็นจินตาและพระนางอัญญลินค่ะ
สวัสดีค่ะเมตองค่ะ รับบทเป็นลูกค้าค่ะ ดูพ่อค้าก๋วยเตี๋ยว
เออใช่เราก็ว่าเขาใช่ตรงนั้น
สวัสดีครับวินครับรับบทเป็นอาทิตย์ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับณนนท์เรืองเดชครับ รับบทเป็นโชคครับ อยู่ในกลุ่มเสรีไทยกับพี่เจมส์แล้วก็วิน
เข้าสู่วีคที่2แล้วครับ โอ้ใช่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  ไม่ได้ลืมไม่ได้ลืมกำลังจะถามว่าเข้าสู่วีคที่2รู้สึกไงบ้างอยากให้พี่กันแนะนำตัวก่อนโอเค
เอ๊ะแปลกๆ <laughs> สวัสดีค่ะการนะคะ รับบทเป็นซ่อนกลิ่นวัยสาวหรือว่าพี่นกสินใจวัยสาวค่ะ
และนี่เหรอครับ
อ๋อผมรับบทเป็นคุณประนตวัยหนุ่มครับ ก็เล่นกับพี่การนั่นเองนะครับ เป็นพี่อั๋นโอลิเวอร์ในเวอร์ชันปัจจุบัน เข้าสู่ week ที่ 2 แล้ว เป็นยังไงบ้างครับพี่เจมส์กับ ภาพยนตร์นาคบรรพ์ที่เข้าฉายใน week ที่ 2 แล้วครับ อยากให้แชร์ให้ทุกคนได้ฟังหน่อยครับ
จริงๆก็รู้สึกว่า feedback ที่ได้รับมาก็ดีนะครับ เพราะว่าหลายๆคนอันดับแรกคือทุกคนถามเลยว่านาคบรรพ์คืออะไรเกี่ยวกับอะไร ตอนนี้คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าเป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับตะวันพญานาคฝั่งตะวันออกใช่ไหมครับ และที่สำคัญคือได้เห็น CG ซึ่งแบบทุกคนส่วนใหญ่จะบอกเลยว่า CG คือแบบดีมากทำถึงมากแล้วแบบประทับใจ CG มากๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยก็คือทุกคนจะบอกว่าเฮ้ย พี่นกสินใจซึ่งไม่ได้มากับเราวันนี้นะครับพี่นกสินใจรับบทเป็นซ่อนกลิ่นนะครับ ก็คือแบบพี่นกนี่คือแบบสุดยอดมากๆเลยนะครับใครที่ชอบการแสดงของพี่นกก็อย่าลืมมาดูด้วย ใครที่ชอบ CG แบบดีๆทำถึงพญานาคสไตล์ใหม่ต้องมาดูกันครับผม
week ที่2ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ได้ยินแบบว่า feedback ดีๆ จากทุกคนก็รู้สึกใจฟูเลยค่ะ เพราะว่าความตั้งใจแล้วก็สิ่งที่เราแบบว่าทำมาในตลอดการถ่ายทำมันได้ทำให้ทุกคนได้เห็นกันแล้ว ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็ในฐานะแบบว่านักแสดงใหม่ด้วยแล้วได้รับ feedback ได้รับคอมเมนต์แล้วก็รู้สึกว่าเราสามารถเอาไปปรับปรุงได้ แล้วก็รู้สึกขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ที่ได้เข้ามาดูภาพยนตร์นาคบรรพ์ค่ะ
น้องใบตองเล่นเป็นลูกค้าอ๋อ <laughs> เป็นลูกพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวเป็นยังไงบ้างคะกับภาพยนตร์เรื่องแรก
ตื่นเต้นมากแล้วก็มันยากมากๆแต่ไม่ได้ทำการบ้าน ไม่ทำ
เอามาถึงสองหนุ่มเสรีไทยที่มีโอกาสร่วมงานกับพี่เจมส์มาเป็นยังไงบ้างครับกับการถ่ายภาพยนตร์ในครั้งนี้อยากให้แชร์ให้ทุกคนได้ฟังหน่อยครับ
ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมในโปรเจกต์นาคบรรพ์นี้นะครับผมเองก็เป็นทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงด้วย เป็นกลุ่มเสรีไทยกับพี่เจมส์กลุ่มเสรีไทยก็คือเราจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกัน ผมเองก็จะเป็นสายลับ อย่างวินก็ทำหน้าที่อะไรครับ
เป็นสายลับเหมือนกันครับ เข้าไปแอบปฏิบัติภารกิจกับพี่เจมส์ครับร่วมกันในภาพยนตร์ครับผมก็ดีใจมากๆครับที่เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่เจมส์แล้วก็ทุกๆคนของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับ
โอเคพี่การล่ะฮะเป็นยังไงบ้างกับ วีคที่2แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับหลังภาพยนตร์เข้าฉายไปแล้ว
ก็รู้สึก happy มากค่ะ แล้วก็สนุกที่ได้ไป on tour แต่ละที่ รู้สึกว่าไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยที่คือเราเห็นแต่ในคอนเทนต์ในโซเชียลมีเดียว่าเวลาดูหนังแล้วมีนักแสดงที่แสดงในเรื่องนั้นมาเซอร์ไพรส์เป็นยังไง แต่พอได้มาทำเองอ่ะ มันสนุกมากกว่าที่เราคิดเยอะมากๆ อย่างแรกก็คือเหมือนเราได้ reunion ได้กลับมาเจอเพื่อนๆนักแสดง แล้วพอได้มาเจอแฟนคลับ หรือว่าพี่ๆที่ติดตามผลงานพวกเราทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกเหมือน น่ารักอะรู้สึก happy แล้วก็ภูมิใจมากๆที่ได้เจอทุกคนในวันนี้ค่ะ
ทีนี้ภาพยนตร์ของนาคบรรพ์เนี่ยหลายๆคนที่ได้ไปชมมาแล้วเนี่ยเขาก็มักจะพูดกันเป็นเสียงเดียวเลยครับว่า CG มันทำถึงทำดีมาก อยากถามพี่เจมส์และน้องเนย่าหน่อยครับว่าการทำงานร่วมกับ CG เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ตอนที่เรายังไม่เห็นภาพเรามันรู้สึกยังไงอยากให้แชร์ให้ทุกๆคนได้ฟังหน่อยครับพี่
จริงๆก็ตั้งแต่ที่เราร่วมงานหรือตัวผมเองทำงานมาเป็น10 กว่าปีเนี่ยการทำงานกับ CG เป็นอะไรที่ยากมากๆครับเพราะว่าเราเล่นกับ อากาศเราเล่นกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นใช่ไหมครับแต่พอทุกคนได้เห็นทุกคนจะได้เห็นที่มันทำเสร็จแล้วซึ่งมันจะมีแบบ CG มีนู่นมีนี่มาซึ่งแบบบอกเลยว่า มันเป็นเขาเรียกว่าความยากลำบากของนักแสดงนะครับที่จะต้องเล่นให้ตรงกับสิ่งที่ผู้กำกับต้องการแล้วก็ให้ได้ feel แล้วก็ได้จังหวะอย่างที่เขาต้องการแล้วยิ่งถ้าเกิดแบบอย่างน้องนิยาเนี่ยเพิ่งเริ่มเรื่องแรกเนี่ยน้องนิยาก็แบบอาจจะยังไม่ได้เข้าใจทุกอย่างแต่ว่าต้องบอกเลยว่าน้องเก่งมากในเรื่องนี้ครับนิยาบอกทุกคนซิว่า CG เราเล่นกันแบบหลายรอบไหม
หลายรอบมากค่ะ โดยเฉพาะซีนที่ตาจอมพ่นน้ำขึ้นเพดานค่ะ เป็นซีนที่ถ่ายทำดึกมากๆด้วย แล้วก็ถ่ายหลาย take มากเลยค่ะ เพราะว่าสายตาหนูกับพี่เจมส์ต้องไปพร้อมกัน อารมณ์ความรู้สึกของตัวละครก็ต้องไปด้วยกันด้วย ภาพที่เราเห็นต้องเป็นภาพเดียวกันด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายมาก แล้วภาพยนตร์เรื่องแรกได้เล่นกับ CG ก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายมากเลยจริง ๆ ค่ะ
ก็ เมื่อกี้ได้ยินมาว่ามีรอบภาพยนตร์ฉายในรอบ 4:30 นนะฮะ ยังฉายอยู่นะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ซื้อตั๋วนะครับ2ที่นั่งรับ1เหรียญแต่วันนี้เรามีกิจกรรมมาร่วมสนุกกับทุกๆคนด้วยนะครับที่มา อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้ทีมนักแสดงของเรานะครับถามคำถามถ้าใครตอบคำถามถูกนะครับเรามีเหรียญที่ระลึกนะครับจากภาพยนตร์เรื่องนาคบรรพ์นะครับที่จะมอบให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับ นี่เป็นเหรียญแบบนี้เลยนะครับที่พี่เจมส์ถืออยู่นะครับหน้าตาเหรียญเป็นแบบนี้เลยผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาด้วยนะครับ พี่เจมส์อยากจะให้พี่เจมส์เล่าเรื่องย่อให้ทุกคนฟังหน่อยที่กำลังตัดสินใจไปซื้อตั๋วชมภาพยนตร์นะครับ
จริงๆเรื่องย่อของภาพยนตร์เรื่องนาคบรรพ์นะครับก็คือพูดถึง ผมทารินที่เป็นหนุ่มเสรีไทยที่ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่2ครับพอปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเราก็จะต้องไปอยู่ในบ้านของ นางเอกแหละครับแต่พอไปอยู่ในบ้านของนางเอกปุ๊บมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นหลากหลายอย่างเราก็เลยเป็นผู้ต้องสงสัยไปด้วย สุดท้ายทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ฆาตกรรมที่เกิดขึ้นแบบทั่วไปไม่ใช่แค่แบบยิงกันหรือฆ่ากันมันเป็นการตายที่แปลกมากครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีแรงอาฆาตจากพญานาคมาแน่นอนครับนี่แหละครับคือที่มาที่ไปของทำไมภาพยนตร์ของเราถึงมี เรื่องของตำนานพญานาคมาเกี่ยวข้องด้วยครับผม
โอเคผมเชื่อว่าทุกคนที่ยืนฟังอยู่ก็น่าจะได้ข้อมูลกันไปบ้างเดี๋ยวทีนี้เราเริ่มเล่นเกมกันดีกว่าด้วยการให้ทีมนักแสดงถามคำถามเหมือนเดิม เอาเป็นว่าใครพร้อมถามสุดดีกว่าตอนนี้ ใครพร้อมใครพร้อมโอเคตั้งใจฟังคำถามดีๆนะฮะเดี๋ยวพี่ณนนท์นะครับจะเป็นคนถามคำถามแรกนะครับเชิญเลยครับ
คำถามนะครับ ภาพยนตร์นาคบรรพ์ จับหัวไว้ครับจับหัวไว้ครับ ภาพยนตร์นาคบรรพ์ซื้อตั๋วกี่ใบได้หนึ่งเหรียญ คุณตัดสินใจช่วยผมนะครับ คนนี้นะฮะครับพี่ชื่ออะไรครับ
ตั้งใจฟังดีๆนะ คุณวินพร้อมไหมพร้อมนะ
นี่คำถามผมง่ายมากเลยครับพอดีผมซึ่งมีหลายคนที่ยังออกเสียงเกี่ยวกับภาพยนตร์เรา ก็เลยจะเอามาเป็นคำถามเดี๋ยวขออนุญาตจับหูไว้นะครับทุกคนนะครับ <laughs> ช่วยดูหน่อยนะฮะ ใครที่สามารถออกเสียงชื่อภาพยนตร์เราได้ถูกต้องยกมือครับ โอ้โหมองไม่ทันเลยครับ เด็ก อ๋อพี่น้องคนนี้
ตอบชัดเจนมากๆตอบชัดเจนมากๆน่ารักจริงๆเลย ตั้ง ใบตองพร้อมไหม ถามคำถามไหม พร้อมนะพร้อมไหม พร้อมนะอ่ะเดี๋ยวคำถามต่อไปจะเป็นคำถามจากน้องใบ
อันนี้ง่ายไหมอ่ะ สัญลักษณ์ของความตายคืออะไร สัญลักษณ์ของความตายคืออะไร
อ๋อเดี๋ยวดูก่อนคุณพี่บอกเดี๋ยวดูก่อน เชิญเลยครับสัญลักษณ์ของความตายคืออะไรครับ อุ๊ยถูกไหมฮะ ถูกครับเชิญรับรางวัลเลย พูดกันด้วยนะครับ สัญลักษณ์ของ ความตายก็คือ สีแดงนั่นเองนะครับ คำถามต่อไปจากใครดี น้องดีย่ามากีฬาเชิญเลยครับ
อันนี้ขอถามก่อนนะคะว่ามีใครชมภาพยนตร์หรือยังคะ ชมแล้วใช่ไหมคะนั้นคำตอบนี้น่าจะ ทารินได้ยินเสียงในหัวว่าอะไรคะ ค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ปกป้องอัญญาริน
โอ้ ถูกต้องค่ะ
ปกป้องอัญญารินนั่นเองนะครับถ้าใครเข้าไปชมเราก็จะจำได้ว่าเสียงที่ทารินได้ยินอยู่บ่อยๆตลอดทั้งเรื่องเลยก็คือปกป้องอัญญารินนั่นเอง คำถามต่อไป จาก พี่เจมส์มาเชิญเลยครับ
ใครอยากตอบครับยกมือครับ อุ๊ยคุณแม่ดูหลายรอบแล้วนะ คำถามง่ายมากเลยครับ อยากตอบไหมครับ ไม่อยากตอบค่ะ คำถามมีอยู่ว่า พี่นกสินใจ รับบทเป็นตัวละครชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะครับ พี่นก รับบทเป็นซ่อนกลิ่นถูกต้องครับ เข้าลงแล้วเชิญเลยครับผมโชคดีครับ
อืมมาดูหนังพอดี
อันนี้ถามต่อเลยไหมคะถ่ายรูปเสร็จแล้วเหรอโอเคคำถามของการก็ไม่น่าจะยากมากค่ะอยากจะถามว่า นาคบรรหมายถึงอะไรคะ โหไม่มีใครยกมือเลยค่ะมันยากเหรอ นาคบรรหมายความว่าอย่างไรคะมีคนยกมือแล้วลองตอบดูไหมคะลองตอบดูก็ได้
ตำนานพญานาค
นี่ไม่ถูกต้องขอเชิญข้างหน้าได้ไหมคะเย้สัมภาษณ์ก่อนว่าคุณพี่ชื่ออะไรคะ ตอบว่าอะไรนะคะนาคบรรหมายถึงอะไรคะ ถูกต้องนะคะพญานาคแห่งตะวันออกรับเหรียญไปเลยนะคะ
โอ้สุดยอดมากๆเหรียญสุดท้ายนะครับบอกเลยว่าพิเศษมากๆเพราะว่าเป็นเหรียญที่ทุกท่านนะครับจะต้องจอง ตั๋วชมภาพยนตร์นะครับ2ที่นั่งนะครับสามารถที่จะรับเหรียญได้นะครับที่โรงภาพยนตร์ทั่วทุกโรงภาพยนตร์เลยนะครับอ่ะเรา คำถามยากไปไหมฮะ ยากเหรอครับเอาไม่ยาก <laughs> ยากไปไหมฮะ ไม่ยากนะไม่ยากไม่ยาก ถ้างั้นแอบกระซิบทีมนักแสดงบอกให้ถามง่ายๆหน่อย นะถามง่ายๆหน่อย เอาง่ายๆนะง่ายๆนะโอเคนะ โอเคนะอ่ะเชิญเลยครับ
โอเคงั้นสำหรับคนที่ดูแล้วหรือยังไม่ดูก็ได้ มันจะเป็นคำถามออกแนวประวัติศาสตร์หน่อยแล้วกันครับ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองประเทศอะไรเข้ามาในประเทศไทยครับผม
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
โอ้โหแปลว่าทุกคนตั้งใจเรียนประวัติศาสตร์กันมากเลยนะครับ มองตามไม่ทันเลย พี่เสื้อดำคนไหน นี่เหรอพี่ คนไหนนะครับ คนไหนนะเฮ้ย ขออนุญาตให้น้องได้ไหมครับพี่ ไหนไหนหนูรู้ไหมครับ ประเทศไหนเข้ามาในประเทศไทย อุ้ย ถูกต้องถูกต้องครับผมเก่งมากเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันนะฮะ น้องรู้เยอะกว่าผมอีกนะครับ
ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับเป็นการเข้ามาของทหารญี่ปุ่นนะครับที่เข้ามาในจังหวัดปราจีนบุรี นะครับ คำถามไม่ยากนะครับคำถามไม่ยากนะ ขอคนที่ตอบได้แล้วยกมือไวๆหน่อยพร้อมไหมฮะคำถามพร้อมไหมฮะเชิญเลยครับ
คำถามก็คือ ญี่ปุ่นเข้ามาในประเทศไทยเรื่องราวในนาคบาลเนี่ยเกิดที่จังหวัดอะไรครับ
ปราจีนบุรี
โอ้ไวมาก เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ เกิดที่จังหวัดยก
ปราจีนบุรี
ครับพี่ ถูกต้องครับเกิดที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับเชิญครับพี่
การ <laughs> พี่เจมส์ก่อนนะเชิญเลยครับ
เจมส์ก็ได้ครับ หาเขาเรียกนี่ อ่ะ คำถามจะอยู่ในนี้ครับทุกคน เรามาถามฝั่งนี้บ้างดีกว่า สวัสดีครับแม่ ลงตอบคำถามด้วยกันไหมครับ งั้นผมถามแม่เลยนะได้เหรียญนี่ครับแม่เหรียญนาคบรรพ์มีทั้งหมด 19,999 เหรียญนะครับมีแค่นี้เลยนะครับก็ จะถามว่าภาพยนตร์เรื่องนาคบรรพ์เข้าฉายวันที่เท่าไหร่ครับ
27
27 กุมภาพันธ์
ถูกต้องครับ
อ๋อเหรียญสุดท้ายแล้วเหรอฮะเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้ พร้อมไหม พร้อมนะตั้งใจฟังดีๆนะครับอันนี้เป็นรางวัลสุดท้ายนะครับ
พญานาคตัวสีดำคือใคร
นิลารุจี
คำถามจากน้องใบตองก็คือพญานาคตัวสีดำคือใคร เดี๋ยว 3 2 1นะพี่เจมส์ช่วยดูนะครับพี่เจมส์ช่วยดู3
นิลารุจี
2 1
นิลารุจี
โอ้โหไวมากๆผมมองไม่ทัน ผมมองไม่ทัน คุณ โอเคเชิญเลยครับ คำถามก็คือพญานาคตัวสีดำมีชื่อว่าอะไร นี่เรารุจีถูกต้องนะครับเย้เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันหน่อยนะครับ นี่เป็นเหรียญที่ระลึกรุ่นนาคบรรพ์นะครับเป็นนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนาคบรรพ์สุดท้ายนี้อยากจะให้พี่เจมส์กับน้องนีย่าช่วยฝากภาพยนตร์ให้กับทุกท่านหน่อยครับเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพกันนะครับในช่วงท้ายนะครับ
ก็ผมขอเป็นตัวแทนของ ทีมงานนาคบรรพ์ทุกคนนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ที่ให้ความสนใจบางท่านอาจจะยังไม่ได้ดูหรือว่าดูแล้วก็ยินดีทั้งหมดเลยนะคือแค่คอมเมนต์หรือว่าความสนใจของทุกคนมันก็เป็นกำลังใจของพวกเรานะครับก็คือตรงนี้จริงๆไม่ใช่มีแค่นักแสดงนะครับมีทีมงานนะครับมี จริงๆนายทุนของเราก็อยู่นะครับแล้วก็มีจริงๆทีมงานมีอีกหลายคนแล้วเขาก็จะพยายามแบบมีโรดโชว์ที่ไปหาทุกคนเพราะว่าเขาอยากแบบไปพบปะทุกคนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปดูชอบก็บอกต่อด้วยนะครับมันจะเป็นกำลังใจที่แบบดีมากสำหรับพวกเราแล้วก็อยากจะให้ทุกคน กลับมาดูหนังไทยกันเยอะๆนะครับเพราะว่าแบบ พวกเราตั้งใจกันมากจริงๆครับ ดีใจที่ได้เจอทุกคนในวันนี้นะครับขอบคุณที่มาเจอกันแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วมีความสุขนะครับขอบคุณครับ เป็นเรื่องแรกของน้องนิยาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นให้นางเอกน้องใหม่เขาฝากนิดนึงครับ
ฝากภาพยนตร์เรื่องแรกของมิยาด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยค่ะ ทุกคนต่างตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับเรื่องนี้มากๆ ยังไงก็เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่พูดถึงตำนานของพญานาคด้วยนะคะ ใครที่ศรัทธาในพญานาคก็สามารถมารับชมได้ ใครที่อาจจะยังไม่ศรัทธาก็เปิดใจมาชมภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ในช่วงท้ายนี้นะครับเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้ถ่ายภาพกับทีมนักแสดงได้เลยนะครับอาจจะถ่ายเป็นกลุ่มเป็นกรุ๊ปก็ได้นะครับ เชิญเลยนะ